แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ย โคตรสกปรกเลยว่ะ
พี่พูดแบบนี้ผมฟ้องตำรวจข้อหาหมิ่นประมาทได้นะพี่
จะฟ้องใช่ไหม
ใช่เฮ้ยพี่ทำไมมึงทำแบบนี้วะฮะมึงบ้าหรือเปล่าวะมาพังร้านกูอะ
ก็เพราะว่ามึงไม่ยอมจ่ายดอกกูไงสั้น
ใครวะ เฮียโอ๊ต เออ ฮัลโหลครับเฮีย เออคืองี้เฮียคือผมขอผัดไปก่อนได้ไหมครับพอดีว่าช่วงนี้ผมขายของไม่ดีเลยอะครับ คือไม่มีคนมาเดินเลยเฮีย เออเฮียครับเฮียเฮียอย่าเพิ่งมาพังร้านผมนะเฮียคือคืออย่างงี้เฮียเดี๋ยวผมจะหาเงินมามาใช้หนี้นะเฮียนะเออเฮียเฮียฟังผมก่อนนะเฮียเฮียอย่าเพิ่งวางสายดิเฮียเฮีย
เฮ้ยซัน เกิดอะไรขึ้นวะ
คือ เฮียโอ๊ตดิพี่
อืม
คือจะให้ลูกน้องเนี่ยมาพังร้านผมอะ คือผมไม่ยอมไปจ่ายดอกเขาอะ
เฮ้ย แล้วทำไมแกถึงไม่กู้เงินไอ้เฮียโอ๊ตหน้าเลือดนั้นวะ แกไม่รู้เหรอว่ามันคิดดอกแพงกับอะไรดีอะ
นี่พี่ผมจะทำไงได้อะพี่ คือผมคิดว่ากู้เงินมาแล้วจะมาขายของได้อะแล้วดันมาเจอโรคระบาดแบบนี้ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงอะพี่
เฮ้ย แย่ว่ะ ถ้าตอนนี้ฉันมีเงินนะเว้ย ฉันให้แกยืมไปจ่ายดอกเฮียโอ๊ตนั่นแล้วแต่ตอนนี้ฉันเองก็ ไม่ค่อยมีว่ะ
โอเคพี่ผมเข้าใจพี่ ขอบคุณมากพี่เลยนะที่ช่วยจะช่วยผมอะ
เออเออเออ ขายต่อเว้ย ไม่น่าพลาดเลยเว้ย
ไงพี่โอขายได้กี่กล่องแล้ว
ขายไม่ดีเลยว่ะเศรษฐกิจแย่จริงๆว่ะ
พอนะพี่ผมยังเหลือเยอะเลยเนี่ย
เฮ้ย
ครับ
ย้ายมาขายแถวนี้แล้วเหรอ
อ๋อใช่ครับพอดีว่าผมขายตรงนู้นแล้วขายไม่ค่อยดีครับ
แล้วขายไงอ่ะ
อ๋อคืองี้ครับอันเนี้ย สามห่อยี่สิบบาทครับอันนี้ห่อละสิบบาทถ้าพี่ซื้อเป็นแพ็คเนี่ยแบบนี้ครับแพ็คละร้อย
กินแล้วจะท้องเสียไหม
โหพี่ขั้นตอนการทำของเรานะครับสะอาดมากเลยครับอ่าไม่เชื่อพี่ลองดูก่อนนะครับนี่ครับ ดูก่อนได้พี่
แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ย โคตรสกปรกเลยว่ะ
เอ้ย พี่ ทำไมพี่พูดจาแบบนี้ครับ พี่พูดแบบนี้ผมฟ้องตำรวจข้อหาหมิ่นประมาทได้นะพี่
จะฟ้องตำรวจเหรอ
ใช่พี่
จะฟ้องใช่ไหม
ใช่เฮ้ยพี่ทำไมมึงทำแบบนี้วะฮะมึงบ้าหรือเปล่าวะมาพังร้านกูอะ
ก็เพราะว่ามึงไม่ยอมจ่ายดอกกูไงสั้น โยศ แล้วถ้ามึงยังไม่ทยอยใช้หนี้กูอีก กูจะส่งคนมาพังร้านมึงอีก มึงอย่าคิดนะว่ากูแค่พูดขู่มึงเฉยๆ มึงก็เห็นแล้วใช่ไหม ว่ากูพูดจริงทำจริง ไปเว้ย เอาไว้นะมึง
ทำแบบนี้ดิวะ
เฮ้ยมาช่วยไป
ขอบคุณพี่ เฮ้ยพังหมดเลยว่ะ พังหมดเลยอะ เฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยวะ
เฮ้ยซัน ฉันว่าฉันพอมีวิธีช่วยแกหาเงินไปปลดหนี้เฮียโอ๊ตนั่นน่ะแกสนใจป่าวะ
วิธีอะไรอะพี่
คืองี้เว้ย ฉันได้สินค้ามาตัวนึง มันเป็นสินค้าไม่ผ่าน คิว ซี นะเว้ย สินค้าเลี่ยงภาษี สินค้าตัวนี้เนี่ยถ้าแกไปขายนะเว้ยรับรองกำไรดี สนใจเปล่า
เอ้ยพี่โอ แต่ถ้าของมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเกิดเอาไปขายแล้วเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่เข้าคุกกับพี่
แกเป็นซะแบบเนี้ย แกไม่กลัวไงวะหาเฮียโอ๊ตเอาลูกน้องมาพังร้านแกอีกอะไม่กลัวเหรอ
กลัวดิพี่
ไม่เป็นไรใจเย็นๆค่อยๆคิดเดี๋ยวฉันไปหยิบสินค้าแล้วให้แกดูก่อนใจเย็นเดี๋ยวมาเว้ย
เอาไงดีวะกู ฮัลโหลพี่ ผมตัดสินใจได้แล้วนะพี่
เฮ้ยไอ้ซัน
ครับพี่
ฝากร้านหน่อยวะปวดฉี่วะเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ได้พี่ผมดูให้
อย่ากินนะ
สอง สาม
ว่าไงวะไอ้ซัน
เออเฮีย
กูมาเก็บดอก
เออ คืองี้เฮียวันนี้ผมขายของไม่ดีเลยอะครับดูดิเฮียยังเหลือเยอะอยู่เลยอะ
นั่นมันก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู มึงเป็นหนี้กูมึงก็ต้องจ่ายกู ตกลงมึงจะจ่ายหรือไม่จ่าย ถ้ามึงไม่จ่ายกูจะให้ลูกน้องพังร้านมึงอีก
เออเฮียใจเย็นๆก่อนครับ จ่ายครับเฮีย
เออ เร็วๆ
นี่ครับเฮีย
เฮ้ย ขาดอีกห้าร้อย
เออ คืองี้นะเฮีย ผมเนื้อหมดเนื้อหมดตัวแล้วเฮีย ไม่เหลือแล้วเฮียจริงๆ
ไม่เหลือใช่ไหม
ใช่เฮีย
เฮ้ยเจมส์พังร้านมัน
เฮ้ยเฮียใจเย็นก่อนครับเฮียใจเย็นก่อน คือ เอางี้เฮีย ผมพอมีวิธีจะใช้หนี้เฮียอยู่ เฮียพอจะฟังผมได้ไหมครับ
มีอะไรมึงว่ามา
เดี๋ยวเฮียนั่งก่อนนะเฮีย เฮียนั่งก่อนนั่งก่อน
ทับตีนกู
อ่ะโทษโทษเฮียนั่งนั่งก่อนนะเฮียแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เจมส์ วางที่ทับตีน
โทษโทษเฮีย คือคืองี้เฮีย ผมนะมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งนี่เฮียไอตัวเนี้ยมัน เฮียลองเอากลับไปคิดดูก่อนนะครับผมว่าสินค้าตัวเนี้ยต้องทำกำไรให้เฮียได้เยอะๆแน่เลย
เออ ไว้กูจะลองกลับไปคิดดู ว่าแต่มึงมีของพร้อมส่งให้กูใช่ไหม
มีครับเฮีย
ดี ไปว่าเจมส์กลับ
สวัสดีครับเฮีย
กูบอกให้กลับ
เออพี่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 ครับพี่ <laughs> พี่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 จ่ายตังค์ผมเลยพี่ คนแบบนี้มันเป็นอย่างนี้กันวะ
เฮ้ยไอ้ซัน เป็นไงวะเสนอขายสินค้าเฮียโอ๊ตมันอะสนใจป่ะ
เฮียบอกว่าสนใจนะพี่แต่เฮียก็ถามผมนะว่า เราเนี่ยมีมีสินค้าพร้อมส่งหรือเปล่า ว่าแต่ พี่มีสินค้าอยู่ใช่ไหม
มีดิที่ตัวพี่มันเยอะแยะเลยเฮ้ยแต่ว่า สินค้าล็อตใหม่มันเข้ากลางเดือนหน้าเลยนะเว้ย
งั้นเอางี้พี่ เย็นเนี้ยพี่เอาสินค้าทั้งหมดที่พี่มีเนี่ยเอามาให้ผม
อืม
ผมจะเอาไปขายให้เฮียหมดเลย
เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะคิดถูกแล้วนะเว้ยที่เชื่อฉันน่ะ
โอเคพี่แต่มันก็ ลำบากใจอ่ะ
อืม
แต่ถ้าผมไม่ทำผมก็อดตายพี่ไม่งั้นนะผมก็โดนพวกนี้กระทืบตายก่อน
เอานะใจเย็นๆเดี๋ยวเย็นนี้ฉันจัดการเรื่องสินค้าให้เว้ย เดี๋ยวนี้ขายของก่อน
โอเคพี่
โหมันเอาไปเยอะเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ แย่จริงๆ
ไอ้ซัน
สวัสดีครับเฮีย ผมเตรียมของให้เฮียนะครับเฮียรอแป๊บนึงนะครับ
อืม
นี่ครับเฮีย ลองเช็คดูก่อนนะครับ
เจมส์ ฮ่า ของดีนี่ว่ะ แถมราคาดีด้วย
ครับ
นี่อย่าบอกนะว่ามึงจะเอาของทั้งหมดนี่มาใช้หนี้กู
ครับเฮีย ผมก็ต้องหาเงินเนี่ยมาใช้หนี้เฮียครับไม่งั้นเนี่ยเฮียก็ให้ลูกน้องเฮียมาพังร้านผมอีก
<laughs>
เอางี้นะเฮีย
ดี
ถ้าเฮียอยากได้สินค้าเพิ่มเนี่ยเฮียบอกผมได้ตลอดเลยนะครับแต่สินค้าล็อตใหม่เนี่ยมาประมาณกลางเดือนหน้านะครับ
เออ เจมส์ ยกกล่องไว้ใส่หลังรถลัมโบ
นี่ครับ
อยู่นะครับ คุณโอ๊ตครับ ผมขอจับกลุ่มคุณข้อหาขายของผิดกฎหมายและปล่อยเงินกู้นอกระบบครับ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะเนี่ย มาเสือกเรื่องนี้ได้ไงวะ แล้วมึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นใคร ฮะ เจมส์ เฮ้ย ไอ้เวน มันไปไหนแล้ววะ แล้วเสือกไม่เอารองเท้าไปด้วยไอ้เจมส์โอ้โหไอ้นี่ไวจริงเว้ย
คุณครับ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มึงมีหลักฐานอะไรวะนี่มึงทำแบบนี้นี่กูสามารถสั่งย้ายมึงอยู่ชายแดนได้นะเว้ย
ขนาดนั้นเลยอะฮะ
ก็ใช่เลยสิวะ
ก็นี่ไงครับหลักฐาน กล่องเบ้อเร่อขนาดนี้จะโกหกอีกเหรอครับ และที่สำคัญเนี่ย ผมมีคลิปหลักฐานที่เฮียเนี่ยมาพังร้านน้องเขา
คลิปอะไรไม่มี ไหนหลักฐานมึงอะ
คุณตำรวจครับ นี่ครับ ภาพเสียงหน้าตาชัดเจนขนาดนี้เนี่ยดิ้นไม่หลุดหรอกครับ
เฮ้ย นี่มึงสองคนรวมหัวเหรอวะ
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวรางวัลนำจับเนี่ยพวกคุณไปรับที่สอนอเลยนะครับ ผมตามจับไอเฮียเนี่ยมานานละ วันนี้ก็จับได้สักที
ไม่เป็นไรครับ
ยินดีครับ
ครับผมอ่ะสวัสดีครับ
ครับ คุณครับ
อ่ะเฮีย ไปโรงพัก มา
ไปไปไปร้านก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วครับไม่ต้องครับไปกินในคุกครับมา
โอ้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 
เจอกันเฮีย
โชคดีเฮีย
ปล่อยกู ฝากไว้ก่อนนะมึงสองคนเนี่ย
เฮ้ยไอ้ซัน แกแม่งโคตรเจ๋งด้วยว่ะคิดแผนนี้ได้ไงวะ ได้ล้างหนี้ตัวเองแถมยังจับคนเร็วๆเข้าคุกได้ด้วยอ่ะ
คืออย่างงี้นะพี่ผมต้องขอบคุณพี่นะที่ทำให้ผมคิดแผนนี้ได้ผมเชื่อนะพี่ว่าเราสองคนเนี่ยไม่ต้องขายของผิดกฎหมายเราทำได้พี่
เออว่ะฉันก็ว่าจะเลิกขายพวกสินค้าผิดกฎหมายเหมือนกันว่ะ เออนี่ แต่ว่าไอ้เสี่ยเมื่อกี้ที่มันโดนจับไปอ่ะแกเห็นไหม หน้ามันยังกลางอยู่เลยอ่ะไม่กลัวเลยเลย
แต่เอางี้พี่พี่เห็นลูกน้องไหมวิ่งไปก่อนคนแรกเลยอ่ะปล่อยลูกพี่มาอยู่คนเดียวเลยเนี่ย แต่ว่าลูกน้องมันอยู่ไหนอะพี่
ไม่รู้ว่ะลืมรองเท้าไปด้วยเดี๋ยวโอ้โห เร็วมาก
ถ้ามันมารอบนี้
ชิดลมทีวี เรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทย